AIoT คืออะไร ทำไมถึงมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า AIoT คืออะไร แล้วทำไมคำนี้ถึงเริ่มได้ยินบ่อยขึ้นทุกวัน วันนี้ผมจะพาไปรู้จักโลกของ AIoT ให้เข้าใจง่ายแบบไม่ต้องมีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์เลยครับ AIoT ย่อมาจาก Artificial Intelligence of Things พูดง่ายๆ คือการผสมผสานระหว่างปัญญาประดิษฐ์กับอุปกรณ์อัจฉริยะที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกกันว่า IoT ลองจินตนาการแบบนี้ครับ เซ็นเซอร์ธรรมดาตรวจเจอว่าไฟดับ AIoT วิเคราะห์ได้เลยว่าไฟดับกี่ครั้งในหนึ่งเดือนแล้วส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์พร้อมแนะนำแนวทางแก้ไข ตัวอย่างที่เห็นในชีวิตจริงเช่น กล้องวงจรปิด AI แยกคนกับแมวได้ ฟาร์มอัจฉริยะที่วัดความชื้นในดินแล้วรดน้ำอัตโนมัติ หรือบ้านที่เปิดแอร์เอง เมื่ออุณหภูมิเกินระดับที่เราตั้งไว้ ทั้งหมดนี้คือ AIoT ในแบบที่ใช้งานได้จริงครับ แล้วทำไมปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเป็นปีทองของ AIoT เพราะอุปกรณ์เริ่มถูกลงมากอย่างบอร์ด ESP สามสิบสอง แค่ไม่กี่ร้อย อินเทอร์เน็ตก็เร็วขึ้นทั้ง Wi-Fi หก และ ห้าจี ที่สำคัญมีเครื่องมือ AI ให้ใช้ฟรีเยอะมากทั้ง Teachable Machine Edge Impulse หรือแม้แต่ ChatGPT ตัวนี้เอง สรุปง่ายๆ AIoT ทำให้เครื่องจักรคิดเป็นเชื่อมต่อได้ เพื่อให้โลกของเราฉลาดขึ้นใช้งานง่ายขึ้น และลดภาระของมนุษย์ แล้วถ้าเราอยากเริ่มต้นทำ AIoT เองล่ะต้องเริ่มยังไง ตอนหน้าผมจะพาไปรู้จักอุปกรณ์พื้นฐานที่ต้องมีพร้อมแนะนำแนวทางเริ่มต้นสำหรับมือใหม่แบบ Step by Step ฝากกดติดตามช่อง TUK AIoT Studio แล้วเจอกันครับ